Toyota Revo Cab 2.4G คันนี้บอกเลยว่าสวยมากทุกคน คันนี้นะคะลูกค้ามีประวัติไม่มีประวัติก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะ ย้ำว่าฟรีดาวน์และที่สำคัญนะคะ คันนี้ผ่อนแค่ 9,400 บาทตลอดอายุสัญญาไปเลยนะคะ 9,400 บาทตลอดอายุสัญญาไปเลย ย้ำอีกทีลูกค้ามีประวัติไม่มีประวัติก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกรถไปเลย0 บาท และที่สำคัญคันนี้ผ่อนแค่ 9,400 บาทตลอดอายุสัญญาค่ะ 9,400 บาทตลอดอายุสัญญานะ ฟังไม่ผิดนะจ๊ะ ให้ดูตั้งแต่ด้านหน้าเลย กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีบรอนซ์เทาแบบนี้นะจ๊ะ สภาพสวยมาก สภาพน้องๆป้ายแดงเลย คันนี้รถปี 2017 เหมือน 2017 ตรงไหน เหมือนแค่โฉมนอกนั้น นึกว่าปี 2022 เพราะว่าอะไร สวยมาก แทบจะไม่มีริ้วรอยเลย แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะทุกคนมาดูใกล้ๆ ซูมเข้ามาให้ดูใกล้ๆ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะจ๊ะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ แม็กเป็นแม็กอลลอยจากโรงงาน toyota เลยนะจ๊ะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้ง 4 เส้น ยางของดันลอปเลยนะ ให้ดูความใหม่ของยาง นี่ ความเงาความวิ้งนะจ๊ะ ยางปี 2020 นะจ๊ะที่รักจ๋า นี่ให้ดู เห็นไหม นี่นะ ยางสัปดาห์ที่ 23 ปี 2020 ของดันลอป ไม่ล้อเล่นนะจ๊ะ อันนี้ให้จริงๆ ได้แบบนี้เลย ใครอยากได้คันนี้โทรหาเน่ๆเลย เบอร์โทรติดต่ออยู่ที่ด้านล่างขึ้นให้แล้ว ขึ้นให้ไว้ก่อนเลย ลูกค้าจะได้โทรเข้ามา เพราะว่าคันนี้สวยๆแบบนี้มีคันเดียวและที่สำคัญไปไวแน่นอน เพราะว่าอะไร มีประวัติไม่มีประวัติก็ฟรีดาวน์นะ คันนี้ออกรถง่ายไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว ที่สำคัญติดฟิล์มให้ใหม่รอบคัน ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันฟรีไปเลย คันนี้กระจกมองข้างเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วที่ด้านข้างนะคะไอ้ตรงที่จับก็เป็นโครเมียมนะ เป็นโครเมียมเหมือนกัน ให้ดูนี่สวยๆเลย รอบคัน ไม่มีตรงไหนที่ไม่สวย แม่ร่วง คันนี้มีเซ็นเซอร์มาให้นะ มีเซ็นเซอร์มองด้านหลังมาให้ถึง 2 จุดนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้อยู่ตรงนี้ มีโครเมียมนะ ด้ามจับเป็นโครเมียม เดี๋ยวให้ดูแม็กไลเนอร์คันนี้กันหน่อย ไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักนะจ๊ะ ไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนัก แล้วให้ดูนี่ ความสวยของเขานะคะ อ่ะ เดิมๆ เม็ดองแม็กอาร์คอยู่ครบนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านใน จะพาดูเดินวนรอบๆด้านข้างนะ สวยมากๆ ย้ำอีกทีคันนี้ผ่อนแค่ 9,400 บาทตลอดอายุสัญญานะ 9,400 บาทตลอดอายุสัญญา เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ฟังไม่ผิดนะ มีประวัติไม่เคยมีประวัติก็ฟรีดาวน์คันนี้ออกรถ0 บาทไปเลย อยากได้ต้องรีบโทรหาเน่ๆแล้วนะ อยากได้ต้องรีบโทรหาเน่ๆแล้วนะจ๊ะ นี่ ให้ดูด้านในคันนี้นะคะ คันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะจ๊ะที่รัก คันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะคะ พวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะจ๊ะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะจ๊ะ สวยมากนะคะเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะเดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่องต่อว่าคันนี้มันสวยจริงหรือเปล่าจกตาหรือเปล่า อย่างนี้นะคะมา เดี๋ยวจะเปิดห้องเครื่องให้ดูที่รัก มาเลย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 หาก่อน นี่จ้า อุ้ยห้องเครื่องสวยมากคันนี้ ต่ำไปไหมเอาขึ้นอีกไหม คันนี้ห้องเครื่องสวยมากนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2004 นะจ๊ะคันหน้าเดิมๆรอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่นะจ๊ะรอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่เห็นไหมซอกซ้อนเข้าไปรอยมาร์กยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ และที่สำคัญคันนี้ แบตเตอรี่ของ Toyota นะจ๊ะเช็คศูนย์นะจ๊ะ และที่สำคัญนะคะคันนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวมาให้แล้วเรียบร้อยใครสนใจคันนี้รีบโทรติดต่อเข้ามาเลยรีบโทรติดต่อเข้ามาเลยย้ำอีกทีคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะจ๊ะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์มีประวัติไม่มีประวัติก็ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนแค่ 9,400 บาทตลอดอายุสัญญาและที่สำคัญคันนี้ราคาตัดสดอยู่ที่ 495,000 บาทเท่านั้นนะคะ 495,000 บาทเท่านั้น ใครอยากได้คันนี้ ยกหูโทรหาเน่ๆเลยเบอร์โทรติดต่อและช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้เน่ๆเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้เน่ๆเลยที่รักจ๋าและที่สำคัญค่ะเมื่อไม่อยากพลาดรถสวยๆแบบนี้ต้องติดตามเน่ๆไว้และนึกถึงเน่ๆคนนี้ไว้เลยค่ะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ